แต่ทีนี้รถ ชิ้นส่วนอะไรรถเก็บอยู่นี่ รถเก็บนอนอยู่นี่ เลือดออกหูรถสีแดงรถแกรถสีแดง
เนี่ยค่ะมันก็มีรอยนะรอยสีรถ
มีระโน่ สีแดงรอยสีรถมันอยู่ระหว่างตรงนี้นี่ครับเนี่ยรอยมาชนตรงนี้
ขูด ใช่
เอาลอยมาชนตรงนี้เลย
ไปเอาลูกกับแฟนที่
ครับ
มาจาก เนี่ยฮะมาจากเส้นข้างวัด แล้วก็มาแล้วมันมีเสียงรถบีบแตร แต่แกอยู่แล้วแกก็เหมือนแกตกใจ แล้วก็พุ่งมาอย่างแรง
อ๋อ
รถหันหน้าไปทางโน้น คนเจ็บนอนอยู่นี่
แต่ครับ
หมดเลย
กระแทกมีรอยสีรถขูดเราเก็บสร้อยพ่อแม่ไม่มีเราก็เลยไปถามคุณพยาบาลว่ามีแค่กระเป๋ามา
เจ็บเกิด
รถไอ้อาวัน
มันก็แปลกตรงที่วันนั้นเร็ว
มันต้องจอดชะลอแต่นี่อันนี้มันไม่จอดชะลอมันเหมือนจะรีบเลี้ยวปุ๊บแล้วก็ตัดหน้ารถเก๋ง
อ่าครับ อ่าครับ
แล้วคราวนี้แม่ตามที่เล็กด้วยไง
เนาะ ขับคู่ประกบกันมาเนาะไอ้แม่ตามหลังเข้าไปปล่อยเลยเนาะ
เนี่ยแล้วมันก็มาชะลอตรงช่วงรถเนาะ
นี่มาชะลอเพราะรถมันคับข้าง
พ่อไม่อยู่
อ่า
ผมจะไปซ่อมรถโอ้
คือรู้เลยว่ามันคู่มาเลยมันขี่เข้าไปใกล้มาก
อันนี้หน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดเจียง
ทางเทศบาลหนึ่งครับ
ใช่
อีเนาะหน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดเจียงอี
คือตอนเนี้ยก็คือเมื่อวานเนี้ยตอน
แต่ว่าแกไม่มีกล้องตรงนั้นอยู่
แล้วมันก็จะมีตรงแถว3BB
มีแต่
อะไรด้วยหรือเปล่าแถวนั้น
มันส่องไม่ถึงครับ
เราไม่ถึงใช่ไหมพี่
ครับ มีตัวนี้ที่เห็นตรงเกิดเหตุเพราะที่แรกอะผมคุยกับร้อยเวร
ใช่
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน แต่เห็นรถกู้ภัยจอดแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุตรงไหนจนผมก็เลยลองมาดูตัวนี้มันเกิดขึ้นเห็น
ก็เห็นแต่รถคันนี้วิ่งผ่านเฉยๆที่
ก็เห็นแต่ผ่านครับ
ก็ใช่ก็เห็นแต่รถคันนี้อยากดูข้างหน้าไง
รถเดินข้างหน้า
อยากดูข้างหน้าด้วย
อันนี้ช่วงเวลาเท่าไหร่นะพี่นะเที่ยงเท่าไหร่นะ
เที่ยง43
เที่ยง 43
ใช่ประมาณนั้นที่เกิด
น่าจะ 3BB น่าจะมีกล้องข้างหน้าใช่เพราะน้องชาย
เพราะว่าหนูก็อยาก ก็แม่ก็บอกว่า โดนกระชากสร้อยก็เลยขี่รถตามแล้วก็เลยทำให้แม่ล้มรถล้มแม่ก็บอกแค่นี้ค่ะ
แม่บาดเจ็บยังไงบ้างครับ
ก็เลือดไหลออกตรงช่วงแถวหูตลอดเวลา ค่ะแล้วก็มี เจ็บเหมือนกระดูกคอหักหรือร้าวอะไรสักอย่างค่ะไหปลาร้าก็หักข้อเท้าก็หัก
ครับแม่นอนโรงพยาบาลนานไหมครับ
นอนแค่คืนเดียวค่ะ
คืนเดียว
เสียวันไหนครับ
แต่ เสียวัน
เดี๋ยววันอังคารวันที่19 ช่วง 4 โมงเช้าครับ
อังคารที่ 19
10 โมงเช้า
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วทีนี้คุณแม่ได้ให้เบาะแสอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมครับหรือก่อนที่คุณแม่จะเสียฮะ
แกบอกแต่ว่าเป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชายยังไงฮะ
หนูก็บอกแค่นี้อะค่ะ
ขี่รถมากันกี่คนครับแม่บอก
ไม่เลยค่ะแกบอกแต่ว่าเป็นผู้ชาย
มาดึงสร้อยแก
มากระชากสร้อยแก
แทกสร้อยแก
ค่ะก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าให้ช่วยติดตามให้เร็วที่สุดค่ะเพราะว่าเราก็เสียคุณแม่ไป แล้วแล้วก็อยากให้ทางโรงพยาบาล แบบชดเชยให้เราบ้างเพราะว่าตอนที่รักษาอยู่หนูก็บอกตลอดว่าเลือดแม่ไหลตลอดแต่ไม่มีการแบบเอาเลือดเอาอะไรมาให้เลยจนเลือดแกหมดตัวค่ะ แล้วอาการหนักถึงค่อยเอาเลือดมาให้ตอนเช้าแกก็ไม่รับแล้วอะค่ะเสียก็เลยเสีย ก็รู้สึกเสียใจมากค่ะคือพ่อก็รับไม่ได้เลย ไหนจะมีน้องแก มีลูกสาวคนเล็กอีกคนนึง คือตอนนี้กำลังอยู่ อนุบาล2ค่ะ ก็สงสาร ก็คืออยากฝากให้หาตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ
อืม อ๋อมีน้องเล็กต้องดูแลอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เป็นน้องสาวของน้องใช่ไหมครับ
เป็นใช่ค่ะเป็นน้องสาวค่ะ
อืมครับ
หนูเป็นลูกสาวคนโตก็ต้องมาดูแลแทนแม่หมดทุกอย่างเนี่ยค่ะ
ครับ